มาครับกินข้าวนำกันครับ อันนี้ข้าวเหนียวดำ กับแจ่วบอง อีหยัง แจ่วบองแซ่บเสย ผักสลัด ครับ ปลา ทอด อันนี้ทอดครับพี่น้อง จิ้มแจ่ว ครับ มา ผักดอง แจ่วบองสด แจ่วบองแซ่บเฉย แจ่วบองอะไรนะแม่คอนเซ็ปต์อ่ะ
แจ่วบองจองโลง
แจ่วบองจองโลง บายพวงไหม แซ่บ ภาษาอีสานว่าแซ่บ ภาษาใต้ว่า ร่อยหนังมู <laughs> อันนี้บักจัว บักจัวสีแดง อร่อย กินหยังเลยนะ อ้าว มีมือคนขโมย <laughs> อ้าวไม่เป็นไรกินน้ำกันครับ ไม่อยากออกสื่อ วันนี้เขาบอกไม่พร้อม เดี๋ยววันหน้าจะมากินด้วย คุณป้าพวงไหมครับผม
ป้าว่าให้หลานกินก่อน
ผู้ทำปลาร้า ทรงเครื่อง อะไรนี่ตัว เอามาตั้งชื่อๆเราลองชิมดู แซ่บนัว ปลาน้อย ปลาซิวซิวน้อย กิน ข้าวเหนียว แก้เหน็บชาได้ครับ แก้เหน็บชาได้ เราจะพูดภาษาผสมประสานนะครับใต้กลางอีสาน <laughs> ก้อยจังงู แซ่บอีหลี มาทอด เผ็ด นี่ตอนใหญ่ๆครับ ปลา ตบด้วย ผักม้วน สลัด จึงมีผักกาดหิน ชอบกินผักกาดหินครับพี่น้อง
ปลาหินปลาอยู่ในตู้
กินข้าวแล้วกันครับกับตาโนตศิวิไล คนยากยาก กับ แจ่วบอง จองโลง บายพวงไหมศิวิไล Inbox กันได้ครับเข้ามาได้เลยครับ ผู้ใดอยาก ซิมปลาร้าแซ่บๆ inbox private มาได้เลยครับผม แซ่บ
ลงช่องบ้าน <laughs> ตอนโน้ตซีใจ
<laughs> นี่อย่างวะ นัวใช่ปะ นี่ครับพี่น้อง เนี่ยสองคำทูโทน กินแล้วคึกกินแล้วคัก กินแล้วสีคักสีนัว <laughs> สมุนไพรล้วนๆครับ แซ่บ กินข้าวเหนียวถ้าติด แต่ว่ากินข้าวเหนียวไม่เป็นเพราะฉะนั้นเวลาเรากินข้าวเหนียว พ่อสอนบอกว่า
ป้า
ให้แตะของมันๆก่อนครับว่ะ นี่ แตะของมันๆอย่างงี้ แล้วก็มาจับข้าวเหนียวมันถึงจะไม่ติดมือ ดู นะไม่ติดมือจริงนะ แตะของมันๆก่อนปุ๊บ ตามด้วยแจ่ว ผักม้วน นี่ก็บรรยากาศนอนเต็นท์นะเอาเต็นท์มากางในบ้าน นึกว่าไปเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> หมดแล้วครับ ปั้นนี่พอแล้ว อิ่มหลายแซ่บหลาย วันนี้เราก็มีปลาสองแบบ ปลาน้อยกับปลาทอดปลาใหญ่ ปลาแจ่วบอง แจ่วบองจองโลง ใครอยากชิมใครอยากสนับสนุน เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนก็ inbox กันเข้ามาได้เลยครับเพื่อนๆ จะบอกราคาบอกอะไรค่าส่ง ลองเอาไปชิมกันดูครับกินแล้วคึกกินแล้วคัก กินแล้วเฮงกินแล้วรวย โคตรแซ่บดูผักสดๆ โอ้โหคนดู เท่าไหร่คนแล้วครับเนี่ย 3,000 คนเป็นไปได้ยังไงเนี่ย กับตโนศิวิไลคนลากยาก สำหรับวันนี้ครับคืนนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนครับ เมื่อแล้วข้าวเหนียวหนึ่งปั้น <laughs> ผักดอง โอ้แม่บ้านตักให้เยอะ กินอย่างเดียวแม่บ้านทำให้ วันหน้าเอาแม่บ้านมานั่งกินด้วย โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ inbox กันมาได้เลยพี่น้อง ประชาชนคนไทย สามัคคี <laughs>